สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินส่วนสาขา 2 จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ เบอร์โทรติดต่อทั้ง2สาขากุ้งจะขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้เลยนะคะ วันนี้กุ้งจะพาลูกค้ามาอัปเดตสินค้าหน้าร้านกันนะคะ แต่ก่อนจะไปอัปเดตนะคะ กุ้งขอกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ลูกค้าจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารรถเข้าใหม่ของทางร้านนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ค่ะเดี๋ยวกุ้งจะพาลูกค้าไปดูหน้าร้านกันนะคะสำหรับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ ถ้ามุ่งหน้าเข้าสู่ตัวจันทบุรีนะคะ ร้านจะอยู่ซ้ายมือเลยเกือบถึงตัวเข้าจันทบุรีเลยนะคะ ค่ะสำหรับ ฝั่งนี้นะคะนี่จะมีป้ายแบบนี้นะคะอยู่นะคะ แล้วก็จะมีตัวตัดหญ้าอยู่2ตัววางอยู่แล้วก็ ตอนนี้นะคะก็รุ่น B นะคะจะมี 2140S นะคะปี 61 ราคาไปพร้อมกับใบดัน 189,000 บาท แล้วก็ B2440S ปี 61 นะคะ ราคาอยู่ที่ 169,000 บาทนะคะ ถูกๆกันไปเลย หากลูกค้าสนใจนะคะ ยางสวยๆนะคะ แล้วก็ L3218 SP นะคะ รถเพิ่งเข้ามาวันนี้นะคะ แล้วก็ Makro U55 Makro 5 ตัน 699,000 บาท รถปี 61 นะคะ 2,000 ชั่วโมงนะคะ หากลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็มีรถจอดหน้าร้านฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งจะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ลูกค้า อันนี้คือร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ รถจอดฝั่งนี้อันนี้รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูสินค้าข้างในกันนะคะ มีป้ายหน้าร้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เรามาดูกันว่าตอนนี้มีสินค้าอะไรกันบ้างนะคะ หากกุ้งจะไปเร็วๆเนาะหากลูกค้าสนใจตัวไหนแจ้งกุ้งมา กุ้งจะส่งคลิปวิดีโอแยกไปต่างหากนะคะ อันนี้จะเป็น MU 4902ปี 64 นะคะ ใช้งานพันกว่าชั่วโมง ราคาอยู่ที่ 549,000 บาทนะคะ ส่วน L3218 ตอนนี้มีหลายคันเลยนะคะ L3218 คันนี้ 339,000 บาทนะคะ รถปี 64 นะคะ ติดตั้งชุดใบดันใหม่ ส่วนคันนี้ L3218 SP นะคะ นี่คันนี้ ใครกำลังมองหา L3218 SP อยู่นะคะ โทรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่ร้านมีหลายรายการเลยนะคะ มีหลายตัวเลย อันนี้ 359,000 บาทใบดันผ่านพวน ตัวนี้ก็ 359,000 บาท L3218 SP นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 289,000 บาทนะคะ ไปจนถึง 359,000 บาทนะคะ หากลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น L4018 SP ปีประมาณ 6364 นะคะ ราคาอยู่ที่ 439,000 บาท รถ8ชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น L3218 อีกคันนึงนะคะ คันนี้จะเป็น L3608 SP 319,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้น และ L3608 SP L3608 ตัว DT อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ 289,000 บาท ทางร้านจะเป็นรถปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ไม่ได้ขายตามสภาพนะคะ ไปถึงใช้งานได้เลยนะคะ สวยๆนะคะ เช็ครั่วเช็คซึมเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกคันหน้าทั้งหมดดูงานให้หมดแล้ว ตัวนี้ 3218 259,000 บาทนะคะ รถปีประมาณ 6162 นะคะ แล้วก็ตัวนี้ L4018 SP L4018 SP เนี่ย จะมีอยู่ 3 คันด้วยกัน ราคาเริ่มต้น 419,000 บาท แล้วตัวนี้จะเป็น L4018 นะคะ ราคาอยู่ที่ 369,000 บาทนะคะ หากลูกค้าสนใจตัวไหน ขอรายละเอียดมาได้เลยนะคะกำลังมองหา L40 อยู่ L36 อยู่นะคะ ตัวนี้เป็นคันบน 399,000 บาท และนี้ก็จะเป็น L3218 SP มีให้เลือกหลายรายการเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ โทรมาเลยค่ะ 063-453-9224 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ เดี๋ยวเริ่มต้นที่คันนี้นะคะ L3208 SP นะคะ1,000 ชั่วโมงรถสภาพ สวยนะคะลูกค้า 289,000 บาทใบดันผ่านพรวนนะคะ แล้วก็ตัว L5018 SP นะคะ มี 2 คันราคาเริ่มต้นที่ 519,000 บาท และ 549,000 บาทนะคะ รถสภาพเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้า ค่ะ แล้วก็จะมี L5018 นะคะ ราคา 489,000 บาท และมี 47 นะคะ รถฝั่งนี้จะเป็นขนาด 4 สูบนะคะ 47 อยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ ส่วนคันนี้ติดจองแล้วนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดระยองมากๆเลยนะคะนี่ติดจองออนไลน์นะคะ แล้วก็ตัวนี้ L4708 นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ 369,000 บาทใบดันผ่านพรวนนะคะ ตัวนี้ MU 5702 นะคะ ปี 62 669,000 นะคะ ตัวสีอะไรนี้สีเดิมทั้งหมดนะคะ มีเปลี่ยนยางหน้าไปแล้วนะคะ MU 55 499,000 บาทนะคะ และทางร้านจะมีตัว M70 เข้ามาใหม่นะคะ สัปดาห์หน้าราคาที่ประมาณ 400,000 ปลายๆหากลูกค้ากำลังมองหา M70 อยู่นะคะ และ L40 ก็กดติดตามไว้เลยนะคะ รอได้เลยนะคะ รถจะเข้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้กุ้งขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ